เขตป่าอนุรักษ์ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรในอดีตมีชาวไทยภูเขาอาศัยกระจายอยู่จำนวนมาก ทำอย่างไรให้ผู้คนเหล่านั้นมีถิ่นฐานมีที่ทำกินและอาชีพเสริมพร้อมกับช่วยฟื้นฟูดูแลสภาพป่ารอบตัวซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร
ระหว่างการเสด็จเยี่ยมราษฎรเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน กลุ่มชาวไทยภูเขาเหล่านั้นได้ถวายฎีกาถึงความเดือดร้อน เป็นที่มาของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่จังหวัดกำแพงเพชร เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มั่นคงเป็นหลักแหล่ง บนพื้นฐานวัฒนธรรมดั้งเดิม และวิถีอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรอบตัวของผู้คนเหล่านี้
แนวพระราชดำริได้สร้างชีวิตใหม่แก่ชาวชุมชนนี้อย่างไรอีกบ้างติดตามชมในตอนต่อไปครับ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่จังหวัดกำแพงเพชรได้มอบชีวิตใหม่แก่ชาวหมู่บ้านอุดมทรัพย์ให้มีที่อยู่อาศัยมีที่ทำกินมีหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริมให้ทำได้ตลอดทั้งปี
คุณป้าม้วงก๋วย คุ้นเคยกับงานปักผ้ามาตั้งแต่วัยเยาว์ เช่นเดียวกับสตรีในชุมชนคนอื่นๆ ซึ่งล้วนสืบเชื้อสายชนเผ่าเย้าที่เป็นเลิศในศิลปะแขนงนี้ ศิลปะหัตถกรรมดั้งเดิม ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ โดยสร้างช่องทางตลาดและรายได้สู่คุณภาพชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นนี้
เป็นโชคดีของชาวไทยภูเขาจำนวนมากที่ได้มีถิ่นฐานมั่นคงมีอาชีพและยังคงสืบทอดวัฒนธรรมของตนไว้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด